สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Sunny อิงแลนด์นะคะวันนี้ก็มาทักทายทุกคนเช่นเดิมนะคะวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวความรักของชาวราศีกุมนะคะก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะสมาชิกเก่าแล้วก็สมาชิกใหม่นะคะในช่อง Kru Sunny อิงแลนด์นะคะกราบขอบคุณนะคะที่ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจเข้ามา ดูช่องนี้นะคะส่วนใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Kru Sunny ด้วยนะคะเมื่อคุณ Subscribe คุณจะได้รับข้อมูลก่อนใครเลยนะคะค่ะวันนี้ Kru Sunny จะมาพูดถึงเรื่องราวความรักนะคะของชาวราศีกุมนะคะครูจะใช้ไพ่โรมานนะคะ Angel นะคะไพ่ทาโร่ชุด Oracle Roman Angel นะคะในการบอกเรื่องราวความรักความเป็นไปนะคะของชาวราศีธนูนะคะดูเรื่องราวความรักโดยเฉพาะเลยนะคะของชาวราศีธนูนะคะ ครูนะคะแบ่งราศีเกิดนะคะตามโหราศาสตร์ไทย และโหราศาสตร์อินเดียนะคะผู้ใดนะคะที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะผู้ใดที่เกิดระหว่างนี้ก็เป็นชาวราศีกุมนะคะค่ะค่ะวันนี้ก็จะดู แยกนะคะทั้งคนที่เป็นเรียกว่ามีครอบครัวแล้วนะคะมีคู่แล้วนะคะของชาวราศีกุมและก็จะดูคนที่เป็นโสดนะคะคนที่ยังไม่มีคู่หรือคนที่อกหักรักร้าวแล้วนะคะคุณจะเจอรักใหม่ไหมนะคะก็จะแบ่งคือมีคอมเมนต์แล้วก็จะแบ่งไพ่นะคะเป็นสอง ทำสองชุดนะคะชุดแรกก็คือคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะความรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะของชาวราศีกุมนะคะอืม ก็เดี๋ยวครูจะนะคะสลับไพ่นะคะแล้วก็จะอธิษฐานจิตนะคะเป็นตัวแทนชาวราศีกุมนะคะว่าความรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะของคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะอยู่ด้วยกันแล้ว เป็นสามีภรรยาหรือว่าเป็น boyfriend girlfriend ยังไม่ได้แต่งงานแต่อยู่ด้วยกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าความรักของคุณ จะเป็นไปในทิศทางใดนะคะสลับแล้วนะคะขออนุญาตนะคะ อธิษฐานจิตนะคะ โอเคนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะสลับนะคะอีก แล้วก็จะเสี่ยงไพ่นะคะ หยิบมาให้ทุกคนดูนะคะว่าเรื่องราวความรักราศีกุมจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ เดี๋ยวหยิบมาหนึ่งใบนะคะ อ่า ใบแรกนะคะ Stay optimistic about your love life. Positive thinking and faith will bring you romance นะคะ โอ้ ก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่ที่ positive ค่ะนะคะ คือชาวราศีกุมนะคะ ความรักของคุณที่คุณมีอยู่แล้วนะคะ อ่า คิดบวกเข้าไว้นะคะ Stay positive คิดบวกค่ะนะคะ บางครั้งนะคะชีวิตมีขึ้นมีลง บางครั้งเรื่องราวความรักมันก็ขาดการโรแมนต์ไปบ้าง ขาดช่วงไปบ้างนะคะ แต่ทุกคนนะครูเชื่อว่าบางครั้งมันก็ต้องมีหน้าที่การงานนะคะ ความรับผิดชอบนะคะ อย่างอื่นเข้ามา ไม่ใช่แค่เรื่องราวความรักอย่างเดียวนะคะ มันก็เลยดูความรักอาจจะบางครั้งอย่าออกนอกลู่คิดลบนะคะ ซึ่งไพ่ใบนี้เขาบอกว่า stay positive stay positive about your love life นะคะ stay optimistic about your love life. Optimistic ก็คือมองในแง่บวก มองในแง่ดีนะคะ อืม แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองค่ะ Positive thinking and faith will bring your romance. คิดบวกนะ คิดบวกกับเรื่องความรักนะคะ และความรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางดีนะคะ นางฟ้านะคะมาบอกกับพวกคุณแล้วนะคะ ชาวราศีกุมนะคะ อืม เป็นไพ่ที่ดี เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อืม อันนี้เราจะมาดูนะคะ ทิศทางต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะ นางฟ้านางสวรรค์จักรวาลมาบอกอย่างไรกับคนที่มีคู่แล้วนะคะ อืม ความรักนะคะ รักษาไว้นะคะ อืม เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าอีกสามใบเป็นยังไง อันนี้ใบที่สองนะคะ อ่า หยิบมาแล้วนะคะ Wedding this situation involve marriage อืม นะคะ อ่า ครูก็อธิษฐานคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ว่าถ้าคนที่มีคู่หรือว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยนะคะ โอกาสที่ อ่า เรียกว่าเหมือนความรักความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ ความ อ่า memory เก่าๆ ความทรงจำเก่าๆกลับมาอีกค่ะ เหมือนคนได้แต่งงานใหม่นะคะ หรือใครที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ไม่ได้แต่งงานกันนะคะ เหมือนว่าเป็น boyfriend girlfriend กันมานานอยู่ด้วยกันแต่ไม่ได้ทำพิธีแต่งงานกันนะคะ เดือนนี้นะคะ คุณจะได้เข้าพิธีแต่งงานกันนะคะ หรือใครนะคะที่อธิที่อธิษฐานจิตไว้นะคะ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้ว เหมือนคุณก็เหมือนกับกลับมาแต่งงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความรักจะชื่นบานสดใส เหมือนตอนเจอกันใหม่ๆเลยค่ะ เออ นะคะ อ่า เป็นไพ่ที่ดีค่ะ เดี๋ยวจะดูนะคะ อีกสองใบนะคะ ทิศทางความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ของชาวราศีกุมนะคะ จะเปิดไพ่ให้คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไร อธิษฐานจิตไปแล้วนะคะ ก็จะเสี่ยงใบที่สามขึ้นมานะคะ Trust this situation calling for you to have faith. Trust เชื่อใจซึ่งกันและกันค่ะนะคะ ความรักของคุณนะคะ อยู่บนพื้นฐานของความเชื่อใจนะคะ ความเชื่อใจความรักจะเยียวยาทุกสิ่งนะจะรักษาทุกสิ่งจริงๆค่ะอืมนะคะ ได้มาสามใบก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะมาใบสุดท้ายนะคะ ใบที่สี่สรุปเรื่องราวความรักของชาวราศีมังกร เออไม่ใช่มังกรพูดผิด ราศีมีนนะคะ ขออภัย อืม จะเป็นไปในทางไหนอ้ออันนี้หลุดมาแล้วนะคะ Healing family issue Your love life benefit as forgive your parent อืม คนชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุม ตอนนี้นะคะ เขานางฟ้านางสวรรค์ทูตสวรรค์มาบอกเลยนะคะว่าชาวราศีกุมเนี่ยนะคะความรักของคุณก็ชื่นบานนะคะ แต่มันเหมือนยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเหมือนมีติดขัดอะไรอยู่นะคะ คุณยังไม่ได้ให้อภัยใครนะคะ โดยเฉพาะ family นะคะ คนในครอบครัว อาจจะเป็นพ่อแม่ลุงป้าน้าอาพี่น้องหรือใครนะคะชีวิตมันยังไม่หลุด มันเหมือนก็ยังไม่ได้ปลดล็อกตัวเองนะคะ มันทำให้ความรักของคุณเนี่ยไม่เต็ม เพราะคุณยังมีช่องว่าง ยังเก็บความแค้น ยังเก็บการไม่ให้อภัยนะคะ คุณอาจจะมีแผลอะไรในใจอยู่นะคะ ในชีวิตในเยาว์วัยต่างๆ อาจจะยังโกรธแค้นเคืองบุพการี ไม่อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ คุณลุงคุณป้า คุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่านะคะ ซึ่งแต่ละบุคคลจะไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยมาบอกว่าให้ปลดล็อก ให้ปลดล็อกตรงนั้นนะคะ Healing Family Issue Your Love Life Benefit as Forgive Your Parents ซึ่งไพ่อันนี้นะคะ เขาจะโฟกัสไปเลยว่าเป็น parents พ่อแม่ อืม แต่ครูมองว่าเป็นพระเป็นญาติผู้ใหญ่ได้นะคะ แต่ไพ่ใบนี้นะคะ โฟกัสเลยว่าคุณยังไม่ได้ให้อภัยบุพการีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือแม่หรือทั้งสองคนเลยนะคะ ถ้าคุณปลดล็อกตรงนี้ได้ มันจะมีความสุข เต็มร้อยค่ะ มันเหมือนความรักของคุณน่ะ คุณมีความรักของตัวเอง มีชีวิตของตัวเอง แต่มันเหมือนไม่เต็มร้อยค่ะ ฉะนั้นถ้าจะปลดล็อกตรงนี้ได้นะคะ ให้อภัยค่ะ ให้อภัยพ่อแม่นะคะ ที่ไม่ว่าจะทำผิด หรือ เราคิดว่าท่านทำผิดกับเรานะคะ แต่เชื่อนะคะ คนเป็นพ่อเป็นแม่ เขาก็ใช้ชีวิตหนุ่มสาวเหมือนเราเนี่ยนะคะ และอาจจะเป็นพ่อแม่มือใหม่นะคะ อืม ก็เลยไม่รู้ว่าจะรับมือกับชีวิตอย่างไร จะทรีตลูกอย่างไร จะดูแลลูกอย่างไร ฉะนั้นเราเป็น ลูกนะคะ คุณพ่อคุณแม่ให้เราเกิดมาดีที่สุดแล้วนะคะ อืม นั่นก็คือบุญคุณอันยิ่งใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นในชีวิตให้อภัยท่านค่ะ แล้วตัวเรานะคะจะปลดล็อกชีวิตตัวเองนะคะ ความรักของคุณนะคะ โดยสรุปคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ชาวราศีกุมนะคะ ความรักของคุณมั่งคั่ง ยั่งยืนนะคะ คือความรักของคุณนะคะ เป็นความรักที่เรียกว่าออกมาจากใจ จากความเชื่อใจกันนะคะ จากความรัก ที่เรียกว่าโดยความ ไว้ใจเชื่อใจกันนะคะแล้วใครที่อยู่กันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะได้แต่งงานกันนะคะ ส่วนใครนะคะที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันแล้วยังไม่ได้ทำไม่มีพิธีวิวาห์นะคะ คุณจะได้เข้าพิธีวิวาห์ด้วยกันนะคะ ได้แต่งงานกันนะคะ แล้วก็บทสรุปก็คือว่าความรักของคุณ มีความมั่นคงนะคะ มีความรักที่เรียกว่า อยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจและความเชื่อใจกันค่ะ ส่วนความรักของคุณที่ยังไม่เต็มร้อยนะคะ ให้ไป แก้ไขตรงให้อภัยค่ะ ให้อภัยบุพการี ให้อภัยคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่เรายังมีใจโกรธท่านอยู่ หรือไม่ได้ให้อภัยท่านอยู่ ไม่ว่าจะผิดเรื่องใดก็แล้วแต่ที่เราไม่พอใจนะคะ แต่เชื่อเถอะค่ะ คนเป็นพ่อเป็นแม่รักลูกทุกคนนะคะ แต่บางท่านอาจจะเป็นพ่อแม่มือใหม่นะคะ คิดดูนะหนุ่มสาวสองคนรักกัน จนเกิดมีลูกขึ้นมานะคะ คนแรกอาจจะเป็นพ่อแม่มือใหม่ค่ะนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะรับมือกับสถานการณ์ดูแลลูกอย่างไรนะคะ แต่ความรักพ่อแม่มีให้แน่นอนค่ะ ฉะนั้นครูขอฝากไว้นะคะ แล้วก็ ไพ่นะคะชัดเจนมากนะคะก็ขออวยพรนะคะให้ชาวราศีกุมนะคะผ่านพ้นนะคะการเรียกว่า ปลดล็อกใจตัวเองนะคะในการให้อภัยบุพการีนะคะแล้วชีวิตรักของคุณจะราบรื่นนะคะอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อใจและมั่นใจในความรักซึ่งกันและกันค่ะก็เป็นนิมินิมิตหมายที่ดีนะคะของชาวราศีกุมค่ะค่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเดาเปิดไพ่นะคะของคนนะชาวราศีกุมที่มีคู่แล้วนะคะที่ยังไม่มีคู่ ครูก็พูดผิดพูดถูกนะคะขออภัย ชาวราศีกุมนะคะ ที่ ยังไม่มีคู่นะคะหรือคบหากันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะความรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะก็เราจะมาอธิษฐานเปิดไพ่นะทาโร่ชุด Romance Angel นะคะว่าความรักของคุณ นะคะครึ่งเดือนหลังนี้นะคะวันที่สิบหกธันวาคมถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ชาวราศีกุมที่ยังไม่มีคู่นะคะความรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะการเปิดไพ่ทาโร่ Oracle ชุดนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงผู้ใดผู้หนึ่งนะคะถ้าพลังงานความรักของคุณจูนมาตรงกับไพ่ชุดนี้นะคะมันก็จะตรงกับคุณนะคะอืมก็เป็นการดูโดยรวมนะคะชาวราศีกุมค่ะเดี๋ยวขออนุญาตอธิษฐานจิตนะคะ โอเคนะคะอธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะหยิบไพ่อ่าหล่นมาแล้วนะคะใบหนึ่งนะคะใบแรก very soon อือฮึนะคะ very soon นะคะ clearly decide what you want so that it come to you now นะคะตัดสินใจค่ะว่าคุณต้องการคนแบบไหนนะคะชาวราศีกุมคุณต้องการคนลักษณะอย่างไร คุณต้องการให้ความรักของคุณเป็นแบบไหน คุณตัดสินใจนะคะเลือกเลยค่ะเลือกไว้ในใจมีแพทเทิร์นไว้ในใจนะคะว่าชอบคนแบบไหนนะคะอืมเราไม่ใช่ชีวิตเรื่อยเปื่อยเราเลือกนะคะว่าเราต้องการคนแบบไหนนี่คือข้อความจากนางฟ้านางสวรรค์แล้วก็จักรวาลนะคะมาบอกผ่านไพ่ Romance Angel นะคะก็เป็นการดูโดยรวมนะคะอมของชาวราศีกุมค่ะใบแรกก็ ออกมาชัดเจนนะคะ very soon นะคะ คุณที่มองหานะคะ soulmate หรือคนที่ใช่อยู่นะคะ very soon เร็วๆนี้แหละค่ะ แต่คุณต้องตัดสินใจนะคะ เลือกก่อนค่ะว่าคุณต้องการคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตบุคลิกลักษณะอย่างไร รูปร่างอย่างไรสูงขาวอ้วนเตี้ยนะคะ คุณเลือกเลยค่ะ ให้มีมโนในจิตก่อน ให้มีจินตนาการก่อนนะคะ นี่คือความหมายของไพ่ใบแรกนะคะ หลุดออกมาเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าอีกสามใบนะคะ ออกมาอย่างไรนะคะครูจะสลับไพ่นะคะ ชาวราศีกุมนะคะครูแบ่งตามโหราศาสตร์ไทยนะคะอ่าใบนี้หลุดมาแล้วนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสาม กุมภาถึง สิบสี่ มีนานะคะ ใบนี้นะคะ children your love life being affected by children อืมนะคะของชาวราศีกุมนะคะ ความรักของคุณก็มีเด็กมาเป็นเรียกว่า กลางกั้นนะคะ หรือใครที่ มีอาจจะได้รับได้รับหน้าที่รับผิดชอบนะคะ ดูแลเด็กๆนะคะ Children your love life being affected by children นะคะคืออาจจะได้รับหน้าที่นะคะ ดูแลเด็กๆนะคะคนที่ยังไม่มีคู่เนี่ยก็อาจจะเอาเวลาเนี่ยนะคะไปอยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่า อีกสองใบเนี่ยมันจะไปทิศทางใดนะคะของชาวราศีกุมนะคะอืม สลับไพ่แล้วนะคะ จะเลือกขึ้นมานะคะหยิบมานะคะ ใบที่สามค่ะ อุ๊ย หลุดแล้วนะคะ Passion allow your heart and soul to sing with joy อืมนะคะ คือคนราศีกุมเนี่ยนะคะครูคิดว่าอาจจะเข็ดเรื่องความรักนะคะอืมเป็นไม่กล้าที่จะรักอีกนะคะ หรืออ ความรักมันนอนก้นไว้อยู่นะคะ ในก้นบึ้งนะคะ เหมือนตัวเองก็มีความรักอยู่นะคะ Passion allow your heart to soul to sing with joy นะคะ อนุญาตให้ตัวเองรัก อนุญาตให้ตัวเองรักอีกครั้งนะคะ ชาวราศีกุมนะคะ ใครที่อกหักรักคุดมาก่อนนะคะ ใครที่ผิดหวังความรักมานะคะ ไพ่ใบที่สามก็สอดคล้องกับใบที่หนึ่งและใบที่สองนะคะ คือคุณต้องวาดหวังวาดมโนภาพวาดจินตนาการไว้ก่อนนะคะว่าคนรักของคุณเนี่ยจะเป็นคนประเภทไหน มีบุคลิกลักษณะอย่างไร หน้าตาคุณวาดเอาเลยค่ะนะคะ มโนนะคะดูรูปนะคะอยากให้มีหน้าตาแบบไหน แล้วคุณจะเจอคนแบบนั้นนะคะ แล้วก็ passion นะคะใส่ความรัก แล้วเชื่อนะคะว่ารักแท้มีจริงแล้วคุณจะเจอคนที่ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าใบสุดท้ายนะคะจักรวาลนางฟ้านางสวรรค์นะคะ มาบอกผ่านไพ่ Romance Angel อย่างไรนะคะอืม เดี๋ยวครูจะสลับไพ่นะคะ แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะว่าใบสุดท้ายนะคะของชาวราศีกุมนะคะทิศทางความรักของคุณจะเป็น เช่นไรนะคะ Flirt, extend your light heart energy to other คือคุณจะได้เจอคนที่ใช่ค่ะ คุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่ ความรักอันใหม่นะคะ หรือใครที่มองหาหรือยังไม่มีคู่คุณจะได้เจอค่ะ เป็นความรักนะคะ Extend your light heart energy to other นะคะ โดยสรุปนะคะ สี่ใบนี้นะคะ very soon children passion and flirt นะคะ คือความรักของคุณเนี่ยนะจะมองว่า นะคะอาจจะมีอุปสรรคนิดหน่อยนะคะในเรื่องของเวลานะคะที่จะได้มาเจอกันนะคะ แต่โดยสรุปนะใครที่ยังไม่เจอนะคะก็จะเจอนะคะจะเจอความรักครั้งใหม่ นะคะความรักครั้งใหม่ที่เข้ามานะคะจะทำให้ชีวิตของคุณสดใสขึ้นนะคะแต่ ไพ่ใบแรกกับใบที่สองก็มีความสอดคล้องกันนะคะใบแรกเขาบอกไว้ชัดเจนนะคะอยากจะเจอคนแบบไหนนะคะ very soon เจอคนที่ใช่คุณต้องมโนภาพมโนจินตนาการนะคะว่าคุณต้องการคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตนะคะ ชาวราศีกุมนะคะมีภาพเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะคุณจะได้รับหน้าที่ดูแลเด็กนะคะอาจจะมีภาระที่จะต้องดูแลนะคะอาจจะเด็กอาจจะเป็นญาติอาจจะเป็นหน้าที่การงานที่ต้องดูแลเด็กทำให้ ชีวิตรักนะคะออกมาเจอคนที่รักเนี่ย น้อยเวลามีให้กันน้อยนะคะแต่ไม่เป็นอุปสรรคค่ะนะคะเมื่อคุณเจอคนที่ใช่เมื่อคุณเจอ คนที่คุณจินตนาการไว้แล้วหรือคบอยู่ด้วยเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าใช่เนี่ย คุณอย่าเก็บ เรียกว่าความรู้สึกนะคะให้แสดงออกมานะคะแล้วความรักของคุณจะยั่งยืนเบิกบานนะคะอืมไพ่ใบสุดท้ายนี้ก็ดีมากนะคะ Extend your light-hearted energy to each other พลังงานความรักค่ะส่งไปถึงคนที่คุณรักนะคะ เมื่อคุณส่งพลังงานความรัก เขาคนนั้นนะคะจะรับรู้ได้ค่ะ แล้วความรักของคุณเนี่ยแหละค่ะจะเป็นปา ประกายหรือว่าสิ่งที่ฉุดให้ชีวิตของคุณมีความสดชื่นนะคะความรักไม่ได้ทำให้ใครเรียกว่า ทำร้ายใครนะคะ ความรักทำรักษาได้เยียวยาได้ทุกสิ่งค่ะค่ะ นะคะโดยสรุปแล้วนะคะความรักของชาวราศีกุมสมหวังในรักค่ะ นะคะค่ะวันนี้ครูก็มาเรียกว่า เรื่องราวของความรักชาวราศีกุมนะคะบอกเล่าเรื่องราวความรักนะคะเป็นการดูโดยภาพรวมนะคะทั้งคนที่มีคู่อยู่แล้วและคนที่ยังมองหาใครอยู่นะคะ Kru Sunny อิงแลนด์นะคะก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเมื่อคุณ Subscribe คุณจะได้รับข้อมูลก่อนใครเลยนะคะเป็นข้อมูลเมื่อเมื่อมีการอัปโหลด วิดีโอใหม่ๆนะคะคุณก็จะได้รับข้อมูลค่ะวันนี้ก็เป็นเรื่องราวความรักของชาวราศีกุมนะคะในปักหลังของเดือนธันวาคมนี้นะคะส่วนเดือนหน้านะคะความรักของคุณจะเป็นเช่นไร Kru Sunny อิงแลนด์ก็จะติดตามนะคะแล้วก็อัปโหลด ข้อมูลดีๆนะคะเป็นเรื่องราวความรักที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปนะคะของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรเราเจอกันคลิปหน้าในเดือนมกราคมนะคะวันนี้ Kru Sunny ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขค่ะขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะทุกๆวันเป็นวันแห่งความสุขขอให้คุณสมหวังในรักนะคะมีความสุขรักใครก็ขอให้สมหวังได้ดังใจนะคะวันนี้ เราสวัสดีกันแล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ